พี่น้องยายจำลองสิมาแกงปลา แกงปลาใส่เส้นร่อน ตำพริกตำตะไคร้ สาธิตเรื่องแกงปลา ตำตะไคร้กับพริกใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ แหลกแล้ว แหลกแล้วก็สิไปใส่หม้อ ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่พริกใส่ตะไคร้ หม้อก็เดือดแล้ว อันร่อนเส้นร่อนแห้งแล้วยายจำลองเอาลงไปแล้ว เส้นร่อนแห้ง แล้วก็สิมาเอาปลาลง อืม ก็ใส่ปลาร้าลงไปพี่น้อง ชูรสก็ใส่ลงไปตามใจชอบ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายหลายมันก็สิบ่เป็นตากิน ปล่อยให้ปลาสุกก่อนพี่น้องเนาะ เดือดแล้วพี่น้องกำลังสุก นี่เป็นผักนางตูด้วยนี่เด้อ สุกๆซะก่อน แล้วสุกก็บ่กล้ากิน ปลาช่อนแกงปลาช่อน ใส่วุ้นเส้นนะคะ ใส่วุ้นเส้น ใส่ผักนางตูไปได้พี่น้องมันสุกแล้ว ปลาสุกแล้ว แค่นี้ก็กินได้แล้วพี่น้องแกงปลาใส่วุ้นเส้น แกงปลาใส่วุ้นเส้นปลาช่อน บ้านเฮาเอิ้นปลาคอบ้านคนไทยเอิ้นปลาช่อน แกงวุ้นเส้น แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กินด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ <coughs> มากินด้วยกันนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ ปลาช่อน